เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 5 ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็มาต่อกับข้อ 31 กันเลย ข้อ 31 นะคะ โจทย์ถามว่าเมื่อเปรียบเทียบพืช C3 C4 และ CAM ในช่วงความเข้มแสงพอเหมาะ คาร์บอนไดออกไซด์ 0.04% อุณหภูมิ 45 องศาเซลเซียส อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชทั้ง 3 จะเป็นอย่างไรนะคะ และในช้อย 1-5 นะคะ ก็เรียงลำดับอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชนะคะ ก็สลับกันเนื้อระหว่าง C3 C4 และ CAM เนี่ยว่าอันไหนมันจะมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงมากกว่ากันนะคะ ข้อนี้เนี่ยเขามีการพูดถึงพืช C3 C4 และ CAM ใช่ไหมเกี่ยวแล้วก็พูดถึงอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสง เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาทำความรู้จักก่อนเนื้อว่าพืช C3 C4 และ CAM เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ และ ปัจจัยที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวพี่จะขอพูดเกริ่นถึง กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงก่อนนะ แล้วก็จะอธิบายนะคะว่าพืช C3 C4 และ CAM เนี่ยมีความแตกต่างกันยังไง การสังเคราะห์ด้วยแสงหรือโฟโตซินเทซิสนะคะ มันจะประกอบไปด้วย 2 ขั้นตอนย่อยค่ะ โดยขั้นตอนแรกเนี่ย เราจะเรียกว่าปฏิกิริยาใช้แสงหรือว่า light reaction และขั้นตอนที่ 2 ก็คือการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ หรือจะเรียกว่า Calvin cycle ก็ได้ เรามาดูที่ปฏิกิริยาใช้แสงหรือ light reaction กันก่อน light reaction นะคะ จะเกิดขึ้นที่เยื่อหุ้มไทลาคอยด์ หรือว่า thylakoid membrane ค่ะ โดยมันจะมี 2 แบบที่แตกต่างกัน แบบแรกเนี่ยก็คือเป็นการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบไม่เป็นวัฏจักร หรือที่เรียกว่า non-cyclic electron transfer ค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะก็เป็นการถ่ายทอดอิเล็กตรอนแบบวัฏจักร หรือว่า cyclic electron transfer นั่นเอง อันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนแรกปฏิกิริยาใช้แสงหรือว่า light reaction ต่อมา เรามาดูปฏิกิริยาการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์หรือ Calvin cycle ค่ะ Calvin cycle เนี่ย จะเกิดขึ้นที่สโตรมานะคะหรือว่าบริเวณช่องว่างภายในคลอโรพลาสต์ ซึ่ง Calvin cycle หรือการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปในพืช C3 C4 และ CAM ค่ะ โดยพืช C3 นะคะจะเป็นพืชที่เราพบเห็นได้ทั่วๆไปเลยเป็นพืชที่อยู่ในสภาวะที่มีปริมาณน้ำฝนแล้วก็ปริมาณแสงแดดพอเหมาะ ส่วนพืช C4 นะคะ จะเป็นพืชที่ทนแล้งขึ้นอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง อย่างเช่น อ้อยข้าวโพดข้าวฟ่างค่ะ ส่วนพืช CAM นะคะจะเป็นพืชที่ ขึ้นในบริเวณที่แห้งแล้งมากเป็นพืชทะเลทรายเป็นต้น อย่างเช่นกระบองเพชรนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นภาพรวมของ การสังเคราะห์ด้วยแสงเนอะแล้วก็เราก็รู้จักความแตกต่างของ พืชทั้ง3ประเภทนะทั้ง C3 C4 และ CAM ไปแล้วต่อมาค่ะเราจะไปดูว่าปัจจัยใดบ้างนะคะที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ ปัจจัยแรกนะคะก็คือ แสงและความเข้มแสงนั่นเอง โดย สำหรับแสงและความเข้มแสงนะคะ เราจะมีกราฟที่น่าสนใจที่เรา ควรไปดูกันค่ะนั่นก็เป็น กราฟเปรียบเทียบระหว่าง ความเข้มแสงกับอัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สุทธินะคะ เราจะมี2ค่านะคะที่น่าสนใจนั่นก็คือ Light Saturation Point และ Light Compensation Point ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูจากกราฟนะคะแล้วก็จะไปทำความรู้จักกับ2ค่านั้นกัน จากกราฟนะคะ เราจะ ระบุได้ว่าจุดนี้นะคะจะเรียกว่า Light Compensation Point ค่ะ ส่วนจุดนี้นะคะเป็นจุดที่ อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยเริ่มคงที่เราจะเรียกว่า Light Saturation Point ค่ะ สำหรับ มาดู Light Saturation Point ก่อนก็ได้ Light Saturation Point หรือว่าจุดอิ่มตัวของแสงนะคะคือค่าความเข้มแสงที่น้อยที่สุดที่แม้ว่าเราจะเพิ่มความเข้มแสงให้มากกว่าจุดนี้เนี่ย อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงก็จะไม่เพิ่มขึ้นอีกแล้วค่ะ โน้ตไว้นิดนึงนะ อันนี้นะคะก็เป็นนิยามของ light saturation point นั่นเอง ส่วน light compensation point นะคะ จะเป็นค่าความเข้มแสงที่ทำให้อัตราการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจเนี่ยเท่ากับอัตราการตรึงเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเอง หรือมันจะทำให้มีการอัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเนี่ยเท่ากับ0นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นความหมายของ light compensation point นั่นเอง โดยพืชที่อยู่ในที่ร่มนะคะ จะมีอัตราการหายใจต่ำกว่าพืชที่อยู่กลางแจ้ง ดังนั้นพืชที่อยู่ที่ร่มเนี่ยจึงมีจุด light compensation point ต่ำกว่าพืชกลางแจ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งพืชในที่ร่มเนี่ยก็อย่างเช่นพืช C3 ส่วนพืชกลางแจ้งก็อย่างเช่นพืช C4 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพืช C3 เนี่ยก็จะมีจุด light compensation point ต่ำกว่าพืช C4 นั่นเอง อันนี้นะคะเป็นปัจจัยแรกที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงก็คือ ปัจจัยเกี่ยวกับแสงและความเข้มแสงนั่นเอง ต่อมาเรามาดูปัจจัยที่2ค่ะ ก็คือปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ ในเรื่องของปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยก็มีกราฟที่น่าสนใจที่เราควรไปดูอีกเหมือนกัน ก็คือกราฟระหว่างอัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สุทธินะคะ แล้วก็ความเข้มของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศค่ะ สำหรับ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์นะมันก็มี2คำที่ น่าสนใจอีกเหมือนกัน ก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ compensation point และคาร์บอนไดออกไซด์ saturation point ค่ะ ซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ compensation point เนี่ยของพืช C3 และ C4 นะคะ ก็จะคือตรงนี้นั่นเอง ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์ saturation point ของพืช C3 และ C4 ก็จะเป็น 2 จุดนี้ค่ะ มาดูกันที่คาร์บอนไดออกไซด์ saturation point ก่อน คาร์บอนไดออกไซด์ saturation point นะคะก็คือ ค่าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ที่น้อยที่สุดที่แม้จะเพิ่มความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ให้มากกว่านี้นะคะอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงก็จะไม่เพิ่มขึ้นแล้ว โดยพืช C4 นะคะ จะถึงจุด คาร์บอนไดออกไซด์ saturation point เนี่ยก่อนพืช C3 เนื่องจากว่าพืช C4 นะคะมีกลไกในการเพิ่มความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ ตั้งแต่ตอนแรกเลย ทำให้ รูบิสโกนะคะสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่ก่อนพืช C3 ซึ่งรูบิสโกเนี่ยก็เป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ในการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเอง สรุปแล้วก็คือ พืช C4 นะคะจะมีค่าคาร์บอนไดออกไซด์ saturation point เนี่ยน้อยกว่าพืช C3 นั่นเอง โน้ตไว้นิดนึง C3 จะมากกว่า C4 นะคะ มาดู คาร์บอนไดออกไซด์ compensation point กันบ้าง คาร์บอนไดออกไซด์ compensation point เนี่ยก็ จะเป็น ค่าความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ภายนอกนะคะที่ทำให้อัตราการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการหายใจเท่ากับอัตราการตรึงเอาแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ในการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะก็เลยจะทำให้อัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเนี่ยเท่ากับ0นั่นเอง ซึ่งพืช C4 นะคะจะมีค่าคาร์บอนไดออกไซด์ compensation point เนี่ยน้อยมาก เนื่องจากพืช C4 นะคะจะมีกลไกในการเพิ่มปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปใน bundle sheath เนี่ย การเกิด photorespiration หรือว่าการหายใจแสงเนี่ยจึงน้อยมากนะคะ ค่าคาร์บอนไดออกไซด์ compensation point จึงมีค่าน้อยกว่าพืช C3 นั่นเอง อ่ะโน้ตไว้นิดนึงว่า พืช C3 จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ compensation point สูงกว่าพืช C4 นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็ เป็นปัจจัยที่2นะที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืช ต่อมามาดูปัจจัยที่3ค่ะ ปัจจัยที่3ก็คืออุณหภูมิค่ะ ค่ะ อุณหภูมินะคะก็มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงเช่นเดียวกัน เพราะว่า เมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นนะคะ พืช C3 เนี่ยจะมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงลดลงมากเลยเมื่อเทียบกับพืช C4 เพราะว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้นเนี่ยจะทำให้พืช C3 เกิด photorespiration นะคะ หรือว่าการหายใจแสงเพิ่มขึ้น ก็เลยทำให้อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงลดลงนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามา ค่อยๆโน้ตกันเนอะ พี่ขอย่ออุณหภูมิหรือว่า temperature ว่า temp นะคะ สรุปนะคะ อุณหภูมิเนี่ยที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงเพราะว่าการที่อุณหภูมิมันสูงขึ้นเนี่ยมันจะทำให้พืช C3 นะคะเกิด photorespiration หรือว่าการหายใจแสงมากขึ้น ในขณะที่มันจะไม่ค่อยมีผลต่อพืช C4 นะ และด้วยความที่พืช C3 เนี่ยเกิดการหายใจแสงมากขึ้นก็เลยทำให้อัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะจะลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับพืช C4 สาเหตุที่พืช C3 นะคะจะเกิด photorespiration ได้มากกว่าพืช C4 เนี่ย มัน มาจากสาเหตุของกลไกการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ที่แตกต่างกันในพืช C3 และพืช C4 นั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่3นะคะที่มีผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเอง ต่อมาค่ะปัจจัยอื่นๆนะคะก็มีเหมือนกันอย่างเช่นอายุใบค่ะ ก็คือถ้าเป็นใบอ่อนหรือว่าใบที่แก่เกินไปนะคะก็จะมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงต่ำนั่นเองก็ต้องเป็นใบที่มีอายุที่เหมาะสมนะคะถึงจะสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีเนาะ แล้วก็ยังมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับปริมาณน้ำที่พืชได้รับด้วยค่ะ ก็คือ ถ้าพืชนะคะมี การน้ำเนี่ยสมมุติว่าน้ำมันเข้าเซลล์พืชน้อยลงใช่ไหม มันก็จะมีผลต่อการเปิดปิดปากใบและการเปิดปิดปากใบเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะปริมาณน้ำที่พืชได้รับเนี่ยก็ส่งผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงในพืชเช่นเดียวกัน และต่อมานะคะปัจจัยสุดท้ายก็คือ ธาตุอาหารที่พืชได้รับนั่นเอง ธาตุอาหารบางอย่างนะคะก็เกี่ยวข้องโดยตรงกับ องค์ประกอบของการสังเคราะห์ด้วยแสงเลยอย่างเช่น ไนโตรเจนและแมกนีเซียมนะคะจะเป็นองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ ถ้าสมมุติว่า พืชขาดธาตุอาหารขาดธาตุไนโตรเจนหรือว่าแมกนีเซียมไปเนี่ยก็จะทำให้ขาดองค์ประกอบของคลอโรฟิลล์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการสังเคราะห์ด้วยแสงก็จะต่ำลงนั่นเอง แล้วก็ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็อย่างเช่นธาตุเหล็กนะคะจะเกี่ยวข้องกับการสร้างคลอโรฟิลล์ค่ะ แล้วก็ยังมีแมงกานีสและคลอไรด์นะคะที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการโฟโตไลซิส หรือว่าเป็นการแตกตัวของน้ำนะคะในปฏิกิริยาใช้แสงหรือว่า light reaction นะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แสงและความเข้มแสงปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์อุณหภูมิอายุใบ ปริมาณน้ำที่พืชได้รับและธาตุอาหารชนิดต่างๆนั่นเอง ตอนนี้นะคะน้องๆก็ได้ทราบถึงทุกปัจจัยนะคะที่มีผลต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วเราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันเลย โจทย์นะคะเขาให้เปรียบเทียบระหว่างพืช C3 C4 กับ CAM เนอะในช่วงความเข้มแสงพอเหมาะ และคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย 0.04% ก็ถือว่าเป็น คาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณที่ต่ำนะคะแล้วก็อุณหภูมิ 45 องศาเซลเซียสก็เป็นอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูง โดยให้เปรียบเทียบอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะในพืช 3 ชนิด ด้วย อันนี้เนี่ยเรามาดูที่ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์กันก่อน ในช่วงที่ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำๆนะคะจากกราฟนี้เนาะ ช่วงที่คาร์บอนไดออกไซด์ต่ำๆเนี่ยสมมุติว่าเป็น 20 ใช่ไหมเราลากเส้นขึ้นไปเราจะพบว่า พืช C4 นะคะ จะมีอัตราการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยสูงกว่าพืช C3 เนอะ มันก็หมายความว่าที่คาร์บอนไดออกไซด์ต่ำๆนะคะพืช C4 เนี่ยจะมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยที่ดีกว่าพืช C3 นั่นเอง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ปัจจัยในเรื่องของอุณหภูมินะคะเพราะว่า ในโจทย์เนี้ยเงื่อนไขก็คืออุณหภูมิมันค่อนข้างสูงใช่ไหมและกรณีที่อุณหภูมิสูงขึ้นมากๆนะคะพืช C3 เนี่ยก็จะมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงลดลงใช่ไหมเพราะว่ามันจะเกิด photorespiration มากขึ้น ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลค่ะที่สนับสนุนว่า เงื่อนไขตามข้อนี้นะคะจะทำให้พืช C4 เนี่ยมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงมากกว่าพืช C3 ส่วนพืช CAM เนี่ยจะมีอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงน้อยที่สุดเลยเพราะปกติแล้วนะคะพืช CAM เนี่ย จะเปิดปากใบเพื่อตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เฉพาะช่วงเวลากลางคืนค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพืช CAM เนี่ยพี่เกริ่นไปแล้วว่ามันเป็นพืชทะเลทรายใช่ไหม ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยมันก็เลยจะมีสภาพแวดล้อมที่แดดจัดมากแสงแดดมันเข้มข้นสูงมากถ้ามันเปิดปากใบในช่วงกลางวันเนี่ยมันก็จะเกิดการคายน้ำจนมันไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะมันก็เลยเปิดปากใบได้แค่เฉพาะช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงเนี่ยมันเลยต่ำกว่าทั้งพืช C3 และ C4 นั่นเอง สรุปนะคะถ้าเราเรียงลำดับแล้วเนี่ยตามเงื่อนไขที่โจทย์เขาให้มาก็คือเงื่อนไขที่คาร์บอนไดออกไซด์ต่ำและอุณหภูมิค่อนข้างสูงเนี่ยอัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะของพืชน่ะที่สังเคราะห์ด้วยแสงได้มากที่สุดก็จะเป็นพืช C4 พืช C3 แล้วก็ CAM ตามลำดับก็ตรงกับช้อยข้อ 2 นั่นเองค่ะ สำหรับข้อนี้นะน้องๆก็ต้องรู้ก่อนเลยนะว่าพืช C3 C4 และ CAM เนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันยังไงนะคะและปัจจัยใดบ้างนะคะที่มีผลต่ออัตราการสังเคราะห์ด้วยแสงในพืชแต่ละชนิดนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ อ๋อลืมเอาไปค่ะ